เซียนฟุกเดี๋ยวว่าไว้ครับ ใส่ปลายามเว้นบ่กิน
โอ้ยแห้งผู้ใหญ่มันมากินตอนกลางเว้นปลาน่ะเขาบ่ลองบ่รู้
เออแต่ตอนแรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด ติด
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายทำภาพในวิดีโออาจจะมีการสั่นต้องขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย
โอ้มื้อนี้แดดฮ้อนคักว่ะ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่ามื้อนี้ไม่เฮ็ดหยังกันครับ
อ๋อมื้อนี้อันใส่เบ็ดครับ
อ๋อใส่เบ็ดอยู่ไสครับ
อันอยู่หน้าครับอยู่หน้า
ปึ๊บ
วันนี้ครับมื้อนี้ก็สิมาก้นใส่เดือนไปใส่เบ็ดด้วยครับ
อ่า
ขนาดขี่กระเดียนยังบ่หมานอยู่
มาเหมือนครับว่าสิได้กินบ่
กว่ามัน
บ่ได้ปลาก็สิได้อันขวใส่เดือนกินอยู่ครับ
มันโคตรว่ะ
เออโอ้มันตกมันตก
หนาบินแมงเบิดเบิด
ขี่กระเดียนมันโคตรได้อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่
มีตัวเดียวเด้
บ่มีจักตัว
เอามาทันได้อีกตัวเลยดิ
คุณอีกตัวอันดึงออกมาติ
โคตรโอ้
แสดงว่าอยู่แถวนี้ไร
โคตรไหมเอาอยู่ดิ
แถวนี้ไรแถวนี้ไร
เอามัน
เอาไปตัวใส่แมงเบิดหมดจ้ะ
เฮ้ยนั่นดินั่นดิ
โอ้ยแห้งผู้ใหญ่มันมากินตอนกลางเว้นปลาน่ะ
เฮ้ยเขาบ่ลองบ่รู้
เออมันแต่ตอนแรง
ผู้เฒ่ายังกับบอก
โอ้ยประสบการณ์กูนี่ว่าอยู่กี่ปี
มึงเคยใส่ยัง
กูใส่ให้ได้หน่อยหอดไง
ตอนบ่ายมึงเคยใส่ยัง
กูบ่เคยเห็นเด็กน้อยบ้านกูใส่ตอนบ่ายเลย
ตอน
เฮ้ยนี่เขารุนแรง
มันไปตอนกลางคืนหมดเลย
ตอนกลางเว้นกูใส่ผมประมาณหาโมงแรกเขาใส่เดี๋ยวสักสองทุ่มมายามทีนึง
นี่เด้เขามาขุดขี่กระเดียนไว้
เออ
แล้วเขาไปใส่ตอนหาโมง
เออ
บ่สาหนึ่งเขาต้องขุดใหม่อยู่บ่มีหยังดอกอันตราย
บ่เบิดเขาก็ค่อยกู้แล้วไปใส่ยามแลง
เนี่ยสาขุดไหมไงกูโดดเองให้กูโดดชีวิตเมื่อย กูอะไรอะไรกู
มันได้แท้ละประเด็น ไม่ยอมสิตกเปล่า
ลองนะ ลองนั่งเบ็ดถกเบิ่งก่อนว่าไม่ถือวะว่ามันถือวะ ไอเบ็ดตัดใจไพ่มาแล้วก็ต่อเสือกเอา
บ่เรามีเห็นแล้ว เขาใส่ใส่เดือนตรงเอา
เอาแหมาวานเทียเดียว
อืมเด็กตั้งงามใหม่กู
จ้า ไปเพื่อนตลาดเฮาไป บ่เอาฮอดแหเอาเอาเอาแหไปวานเครื่องโคก
มีตลาดเปล่าดิ
ให้ก่อนกูว่า
ไม่ต้องต่อเลย
เฮ้ยเดือดเบิ้ลแล้วเดือดเบิ้ลแล้ว
กูบอกนะ แต่ตัวปลาคอปลาหรือว่า
แต่แค่ประสบการณ์เลี้ยงไก่มาไก่ยังกินของตอนสองเลย
เรื่องวุ่นๆ ของวัยรุ่นหาปลา
มาซอยไหนกันที่ มาซอยไหนกันที่
ครับมื้อนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดตอนตอนเที่ยงนี่ครับ เอ้าไปยังครับบัก
ไม่อยากจะโม้เด้
ไม่อยากสอนเนาะใครมึงไปโน่ที่ไม่เอาอยู่เนี่ยใครเอามึงเป็นอาจารย์นะมึงไปเขาใครเป็นอาจารย์
เส้นเบ็ดจมว่ะ
เอาตัวลำบากใจแท้ ไอ้เจ้ากูไปหาหัว
ว่าเกือบว่าพีดยังไง
ต่อพักอะไรเลยแค่นั้น จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
มูน้ำไหลอยู่ดิ
ไอ้ใช่ตอนใส่ก็ไม่ถือกระปูมันจะกิน กระปูกินเนื้อเมดใส่ตัวนี้
ไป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 อันหา ใส่เดือนใส่เดือนเด็ดก่อน ไปไว้บ้าง
มึงบ้า มึงเป็นบ้าอี
ปลามันบ่เลือดหรอ
มึงบ้า
โอเคท้องฟ้าใจพอดีเลย
ปลาปลามันเลือกออกกระปูมันเลือก
อีปูดองอ่ะเจ้า
เอ๊ะผมกูกินบัวมาจำเธอผม เฮ้ยเยอะงั้นหอยไปหรอ
มึงหอยไปเมื่อหลัง ทางที่ดีกว่าทางเขาเนี่ย
ออกมาว่าได้แปะ
บ่บ่บ่โอ้ พละอีกแค่ จะยังธรรมดานี่กัน จมละ
คือว่าอยู่ไม่เสียงน้องบ่ถือแบบต้องได้ปลาง่ายอ่ะไม่ถือปลาหลังกูลองเอามาตายเอาอีกเลย
ไอ้ยวนไม่อยากไปเบียดอยู่บ้านเลยเชียนเนาะหา
เอาโดดแบบนี้
ว่าดีอยากตอนแรง
แต่มึงอยาก
เดินมาสามกิโลเดี๋ยวนะครับ
เมื่อยป่ะครับ
ใช้ได้อยู่
น้ำก็บ่เตรียมแล้วครับ
น้ำก็ว่ากินครับ ประมาณสองกิโลครับโดยรวม
สองกิโลนี่ฮอดฮอดไหมนะครับ
สองกิโลนี่เมื่อยนะครับที่ลงนะครับเนี่ย
ครับ
ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว
ฮอดแล้วครับฮอดแล้วครับ
มันหากิโลครับ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ก็จะฮอด โอ้ ยังไกล
ถือไปน้ำถือไปน้ำ
พักกินน้ำก็ได้ครับ
ถือไปน้ำ
เอา โอ้น้ำไหลครับ
โอ้ มีขี่ม้าอยู่
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ไฟไปหรอกปลามันไม่แข็งเลย ไม่เข้ามาปลามาหรอกหามันยึด
อ้าวสีว่านที่แบบอีกแล้วเนี่ย วายมึงเบาเหรียญ
มาไปแล้วไอ้สกุล นั่งใจนั่งนี่นะ
นั่งนี่กลางกลางปูสาดปูสาด
นี่ปลาบุญ นี่เหรอ
นี่ตัวนอกบอลเลี้ยงเนาะ
หามองนั่งกันนะ
เอาไปเอาไปลองไป
เราต้องตั้งที่
ลองสักสิบขั้นกันไป
อ๋อเดี๋ยวนี้ออกมาเลย
เอาดวงอีกเกิงอยู่ไหน
ไอ้บรรยากาศ โคตรดี
บรรยากาศโคตรฮ้อน
โคตรดีว่ะ
กลับไปกูไปอาบ
ฝ่ามือครับ
อย่าฝนตกเด้อย่าบอกมันจะออกยาก
เอาเทียนฟุก
เออ
ใส่เบ็ดครับ
เสียบเมียครับ
เสียบเมียครับเสียบเมีย ไทยเสียบเมียมันเมียไทยเองกู
โอ้โหวะ
เฮ้ยมึงจะจมนี่ให้เตะเราตกน้ำนี่มามึงบอกว่าคนเนี่ย
กูจำเป็นไปกูใส่ไงดิเดี๋ยวกูจำ
เรียกว่าหาหูดีๆเลยก็เสียบเข้าไป
หืมหูหยัง
หูขี่กระเดียน
อ๋อ
หูหมี
เอ๊ะ
อ่ามันมาอยู่ซื่อๆแต่มันมาอยู่ซื่อเขาใส่ยังซีไปเลยครับ
จะตายครับ
นี่เฮ้ยคนใส่เป็นไว้
นี่เซียนเซียน
เซียนเซียนเซียนโปครับเซียนโป
เอาพี่น้องฝนตกห้ำแล้ว
ไปแล้วครับ ไปตัวตาเปียก
บอลแลนเว้ยสายชิว
ปกติบ่อยกูพามาตกปลาเนี่ย
นี่แบบพี่พี่
เออ
มายามเลย
เอ
มายามเลย
บ่ให้ฝั่งกูเลยครับฝั่งกูครับกูบ่ให้ผมเรียนออนไลน์เห็นผมมาต่อไป
นะพี่น้องอู้เขียวครับตรงหน้าบ่เป็นเขาได้หยา
ส่งหัวอะไร
เออ
มายามนึงยังเพิ่งกลับบ้านเด้อ
ซื้อเบ็ดมาสี่สิบหลัง
ต่อ
ได้ใส่อยู่สิบหลังพี่น้อง กี่ขั้นคุณขี่กระเดียน นี่
สองคำมันต้องนอนได้
เขาต้องซื้อกล้องยังมีความสุขเอ้ยน้ำเขาน้ำเขา
หลังตกปลาบ่อได้กะเลยกลับบ้านไปกินข้าวเที่ยง
นี่แหละ
มาป่ะนี่
เออก็เขาบอกว่ามาดีเลย
เอาไปเขาเขาบูด
กองเขาบ่มีเขาไม่ออกมา
ปรุงมานี่ให้กูเดี๋ยวเครื่องปรุงถิ่ม
สุดยอด
ปรุงอยู่ปรุงยังยังยัง กูกินอะไรได้กู บางทีกูสั่งเดี๋ยวกูกี่ขาดกูบ่กินทางไอ้กู
ทุกอย่างมาจากความขี้เกียจจริง
พี่น้องครับเขาเที่ยงครับ
มีอย่างนะครับ
ไปตกปลาแล้วสรุปเดี๋ยวมาตำบักฮุงกินที่เรา
ๆมีอะไรครับมันนี่
นี่ครับตำบักฮุง สุดยอดครับ
ซิมมึงซิมมึง
บ่อยากสิพากได้เพื่อน แซ่บ เลี้ยงหอดโคกอะ
เป็นอย่างที่เด็ดเนี่ย
แซ่บเฮียง
มันเป็นขี่คานล่าง
โอ้ยสัตว์ เป็นพี่น้อง
อืม บูด
เอาหยิบไงเอาเอาแต่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็ใครต่อใครเจ็บ
นี่เซียนเซียน
เซียนฟุกครับ
ครับเซตโฟกัสเอ้
เซียนฟุกทอดครับ อืม
อืม เอาจิ้มเมื่อนนะเนี่ย
โอ้ยเข้ม
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเฮ็ดเองไหมเนาะเฮ็ดเองไหมเนาะ
เจ็บเจ็บอยู่
เฮ้ยเชฟยูนะครับเชฟยู
คน ครับ
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อมา นี่บางนามบางนาม
นี่สดเครื่องเป็นตาแสบเลย
ผู้ใดปรุงวะ
เอาดิ
แซ่บครับแซ่บ
ออกล่าต่อ
ว่าไหน
ไปโต
อ่าตอนนี้นั่งสิไปยามเบ็ดครับ
อ่าย้ำอยู่เฉยครับมังกรนะครับ
หากิโลครับ ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึง
ตีนเปิมนะครับตีนเปิม
เพิ่มครับ
ขึ้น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  สี่ครับ นี่แล้วใครเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยไป ไปใส่สองพันนี่แหละ
ไหนๆเขาก็ต้องยางกับไม้เนาะ เอา
เดี๋ยวมันทันยาวอ่ะ
กับคู่ดิ
นี่นี่นี่ใส่มึงนี่
คู่เลย
ใส่มึงนี่
เฮ้ย
นี่นี่มองมองปิงน้ำนี่
เฮ้ย
เอาทีเด็ดคนละคัน
นี่เลย
อัดไป
นี่นั่น
เฮ้ยโย่
ให้มันไวๆกว่านั้นหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวดิ
เออถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ
เร็วๆหน่อยดิเฮ้ย
จะเป็นแบบ
ผมมีอย่างผมมีอย่างผมมีอย่างเกิดขึ้นผมมีอย่างเกิดขึ้น นี่ครับ วิธีปักครับ อ่า
ไม่ต้องเซทีไปนั่นก็ได้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำวะ
คำถามไปพุ่นให้พุ่นให้อื่นน้ำเลยเด็ด ก็มันนาคุณเลย
ไม่น้ำกี่อ้าวที่พายเราไปแบกหน้าเขากันแค่ละกู
เอาเปียกอะ พูดปากของหุ่น
โอ้ยคันคัน ในผ้าถอดเจิบแล้วนี่
อ๋อเขาเลยอินดี้อินดี้
กูไม่เคยเกงขายาว
บรรยากาศ ยามแลง ประมาณห้าโมง
มาตามล่าปลาฉลาม
ฉลามยัง อ๋อเนื้อฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้วะ
ยังยิงเรือปลากระป๋อง
กระปูอ่ะ เงี้ยไว้ป่ะ เงี้ยไว้ป่ะ
คุณมีสูตรยังไงในการปักครับ
ปักปักก็ไม่ได้ทันแหละครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไม่กินมันตัวใดอยาก
นั่นนะครับ เราโอกาสติดจักเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับโหครับ
โอ้ลอยนะครับมันเบ็ดเดผมใส่
ไปครับไป
จ้าเอ๋
ไปคนอื่นไป
แมงโก้ โอ้แมงโก้ โคตรโก้เลย
บากมัว
อีเลีย เฮ้ย
เอ้ยกูเห็นตามันแล้วเมื่อกี้
อืมตาดีเลยวะ
โอ้ติ นี่แหละพี่น้องบอกเลย
ใส่แน่นอน
ปลาคนใหญ่
อืม
พันไปเบิดว่ะเว้ยได้อยู่
โอ้ยไป
โอ้
เป็นไงล่ะวะโยโอ้
จับมือ
เออ
เฉยๆมาเฮ้ยเอาดีดิเฮ้ยเฉยๆมาเฮ้ย ปลาข้อวะ
ปลาคอ
เอามาเลยมาเลยกินเบิร์ดกินเบิร์ด
เป็นไดพวกมึงดูถูกกูอ่ะ
โถขาโมงแรง
เออ
อย่าอย่าอย่าให้ได้ยินอีกครับเนี่ย มีมีอีกเนี่ยเค้กดีๆกูใส่ไว้อยู่
บอกว่าได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวมากมากมันมีแนวใส่ป่า มันมีแนวใส่ป่า
เอาครูมาครูมา
บ่ได้บ่ได้ครูบ่ได้ เออเออ
ตัวใหญ่ไปนั่นดิ
ตัวใหญ่อยู่ แบบต้มสามคนน่ะ โอ้ยอยากชิโมเลยเอเอช่อนน้อย
เดี๋ยวมาโชว์ดู
ออกว่าได้ปะอู้อู้ถอนออกด้วยเหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
นี่ปะเอ็น เอ็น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 
อุ้ยใส่พ่อปล่อย
พอปน
ปล่อย
ปน
มา
เออ
เนี่ย
สุดยอดครับพี่น้อง
ใส่สวย
สุดยอดครับเซียนฟุกเดี๋ยวว่าไว้ครับใส่ปลายามเว้นบ่กิน
ๆ
แต่ผมก็เห็นด้วยกับเซียนฟุกเดี๋ยวครับ
แต่ก็ได้ดังสองตัวดิ
มันก็ได้แต่ว่าฟูครับ
ครับเอ่อกำลังสิมายามเบ็ดตอนแรง
อ่า
ใส่ไปประมาณสี่สิบหลัง
ใส่ไปย้ำอย่างดีครับ
ใส่ไปตอนหาโมงแรงครับ
อืมลงทุนคักเนาะ
ตอนนี้ก็ทุ่มทุ่มนึงครับกำลังพยายามครับ
อ่าครับ <coughs> เป็นยังครับ
หมื่นครับหมื่น
อ่า
เฮ้ยรอเนี่ยรอเนี่ย คนคนยามเนี่ยบ่รอเลย
กูไปเลยสามพันนะ
เสียงบ่เฮ้ยเงี้ยหยังเหมือนว่าบ้าน
เนี่ยเหมือนกูกูกูเลย กูกูเห็นมาเลย
ได้ไหมครับ
โอ้เลยครับเด็ก
ยิงไปบางแดงขั้นหนึ่ง
กูถ้าบุญนะไม่มีเบียดอยู่ ว้ายไปไง
ไปไงไปไง
ไปให้ไปให้
โอ้ไง มันยังลึกแล้วอีกลึก
บ่แล้วบ่แล้ว
ลึก
นี่อะไร
ไหนวะ โอเค
นี่คันหนึ่งนี่ ติดไป
มันกินมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด
กูกูนี่
เอาไฟแห้งเนี่ย เป็นแห้งแท้
มันบ่กินเนาะมันตอนซื้อ
ปลาน้อย
เออ
ปลาเข็ง
เอาหน่อยเอา
ปลาเข็งปลาเข็ง
เอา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 ได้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 
ของกูตีนี่
เออ
มามา
ของกู
เอาไปปะมันเป็นติดเป็นติดปลาจะดึงท่านเอาขึ้นท่านก็เขา
พันก็เขา
ลงไหมก็
เออต้องลงแล้ว
โอ้ยตัวนี้ก็ของกีตีนี่
บ้าตัวกูสามนิ้ว
ไทยไทยไทยมาเดี๋ยว
ดึงอีด ตัวแรกครับตัวแรก ไป ติดปะ
เฮ้ย บ่ได้วะ
ไม่ได้ก็ดึงเอา
ดีเลยไอ้ดิมันดีเบ็ดเขาเนี่ย
กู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 
สบายได้แก่สบายก็เขาอย่างนี้เนี่ยหรอถ้ากับปักข้างนี้ เราไม่กระแทงหรอก บ่มากบ่
ไม่ได้เก็บไหม
ไปใช่
ว่าเขามีรุ่นปลาคนใหญ่แบบนี้ด้วยไหม
ติดปะ
มากินมากินปลาตอด
ได้วะ
ว้า
เอามึงที่ไหนหมอเบียด
ระวังงูเลย <laughs> ติดปะ โอ้
บ่วะ
คือสีบอหมานเนาะ <laughs> รุ่นเรารุ่นเราข้างหน้ามีอยู่
แง่เห็นไหม มือถือ
เอาสิดเงาเลย
คุณออกไกลเลย ปลากิน
โอ้ตัวสำแขน
โอ้ยยิ้มได้นี่นี่ตัวนี้ปวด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 
ปวดจังไงเนาะบาดนี่
เอาได้ใจบ่มาทางนี้
ไปไปไปเอาเลยปวดเราไม่กู
คนนี้ปวดจักกัน
ฮะ
สวยงาม
เฮ้ย เฮ้ยได้ไหมได้ไหม
กูจำได้ว่ากูต่ออยู่นะใส่มุมไหม
อี
ไปคือไหม
ปลาหมอดิ
ปลาหมอปลาหมอ นี่ตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หวานว่ะ
เฮ้ยหมาเลยมาพวกจับหมาไว้
เฮ้ย
ได้ไปยัง
ปลาเข็ง
ปลาเข็งเข็งตัวนี้กู
เข็ง
เฮ้ยสวยอ่ะเอ้า อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
ใส่สวยๆใส่สวยๆใส่พอกิน
มีตัวสำแขนมาเนาะ
เราไม่ได้ใส่
เดี๋ยวว่านี้ที่ไหนที่ตรง อ่า ใส่ไปได้เขา
อ้าวลง
ใส่ไปก่อนมันไม่ใส่เหมือนนี่
ให้มันใส่มัน
เดี๋ยวจางก่อนเดี๋ยวมันหลุด
โอเคกูโดด
หลุดอีกแล้วเฮ้ย
ที่จะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อัด อัดมาอัดไปเก่งอัด
ไปไทยไปไทยสั่งกล้องออกที่ไหน เดี๋ยวอยู่ดิอยู่ดิอยู่ มันของมันของเดี๋ยวเดี๋ยวปลดออกกัน
เอามึงมึงมึงไปมึงลงไปปลด
สูตรรถมากแมงต้นไฟเหรอ จนเมื่อยละ มันของวะเฮ้
ไปไปไปกันผมได้ดุกไงได้นี่ ขอขอมาขอไง
เฮ้ย
สวยสวยใส่แมงวันตะปอยที่ไหน
ถอดได้ถอด
นี่แหละไส้นี่แหละทอด
วะ วะ
เออ
เอาจีลูกเนี้ยไม่เห็นนะ
โอ้ยมา
ไม่ได้ดิ
ปลดได้ปลดได้
เด็ดพ่อออกมา
เสียไปขึ้น
ปักเลยนี่ก็คือ
เดี๋ยวไปขึ้นเดี๋ยวไปขึ้นแล้วสีดาวอ่ะ
ปักไว้ ปักไว้ที่ห้อง ปลดไปแล้วเราผึ่งปักไว้
มันน่าสงสารเด่น
บอกเราท่านมาอยู่
คือไม่ใส่ตอนไหนมาจนเหรอก็ไม่เห็น
ไม่ได้กับว่าเป็นไง
ได้ได้ได้
ได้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 อายุ
ปวดนี้ปลาเข็ง
ประคอประคอ
ทำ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 
โอ้ตัวยังไง
โอ้ เอาเฮ้ยสูคือว่าปวดป่าเนี่ย
ถือ ไม่ได้
ปลดบ่ล่ะนั่งปลดก่อนบ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปลดกันเลยเดี๋ยวไปปลดอยู่พุ่น
เออ
มึงนี่ละ
มี
บ่มี
โอ้พี่
โอ้
เฮ้ย รู้สึกว่ามีความสุขดีกับบรรยากาศตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกให้นะ
ก็ลำบากแต่ก็สนุกนะ
รู้สึกว่าตีนสะอาดก็ตอนขามาอ๋อ
เป็นอย่างที่ศาสตร์
บ่รู้ว่าน้ำไหลเขาบ่
มันจะเบิร์ดแล้วล่ะเมื่อกี้แซงให้หนึ่ง
โอ้ อยู่ในใจว่าบ่ถึงอ่ะพ่อ
ไม่รู้เหรอ
เบิร์ดแล้วล่ะมั้ง
เออ
ไอ้หลอน
ปลาปลดปลากันปลดปลากัน
เออ
บ่รู้ป่ะ
ปลดปลาเลย
เอามาลูก
ถือไฟมากูใส่กันวะ
มันปวดได้อะ
ชุดยืดสี
กินสอดใส่
ขากออกข้อขันปวดอ่ะ
เล็กเล็กเล็กนี่ไงเป็นพันกันนะเป็นพันกันนะ พันกัน
โอ้ มันกินอย่างเดียวของมันปะ
ปลาทางนี้ไม่ค่อยได้กิน
ว่าปกติปลาเข็งมันไม่กินลึกปลาอย่างไรไม่ใช่ปลาคอยกิน
ออกออดวัดใส่อยู่แล้ว
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสียแล้วเสียนะ
เฮ้ยเอาออกกันดีๆดิ พันกันเบิดเลย
จับให้ ไปเอาออก
เอา
ไม่เอาตา
อย่าง
เอาให้ฟุกถือ ถือคันเบ็ดอ่ะ
ขั้นไหนเนาะบาด
เออให้ฟุกถือคันเบ็ด
นี่ตอนนี้ โอ้ตายคนน่ะ
ตายแล้วตัวนี้ปวดบ่อเพื่อน
กินเสียบโคตร
เคยบ่เคย
ว้ายกี่กระเดือนเรียนใส่รถกูว่าตัวนี้
บ่เคยกินต่อปลา
มันเลือกอีหลีตัวแรกประกาศ ตัวนี้ก็ลึกกันเนี่ย มิดเลย
ปลดออกปะ
เบิดนังเนาะ
ไปปลดเป็นกับปลดดิ
โอ้แค่ปลดกึกออกขึ้น
ผู้ใดบ่สงสารปลากับเฮ็ดเอา
เอา คือบอกหมาหมาแมวแมวสิวะ
เอากูอยากเบ็ดของวะเฮ้ย
ของแล้ว ปลาคอแบบนี้
อ๋อมันกับมันกับมันกับบ่ใช่ย่อยๆอยู่พ่อ
โอ้มึงว่าหอดใส่แล้ว จนคืนอ่ะมันกินโดนมาไหนอ่ะจนคืนอ่ะ
อืม กระชากไอ้กระชากก็จริงมาก
ยายาต่อโรเบิร์ต
อืมแบบแบบนี้กูปะ
กูกูกูก็ได้ถือกล่องยังสิ
เออ
มันก็เปลี่ยนอีกตัว
ตาย
ก็เปลี่ยนหนึ่งตัวไม่ใช่อ่ะ
เนี่ย ตาย โอ้มันดึงอ่ะตาย
อ่ะ ดึงเอาเลยให้กัน
เฮ้ยโคตรได้บ่
โอ้โหแม่งรีบ
นี่ดิมึงต้องงอไปสิ
มันดึงเข้าหูด้วย
โหตัวอีกไหม
มีตัวการบ่
อือ โอ้โหไม่ชอบ
โมเมน
ตัวว่าตัวใด จนเรือดอกออกมา
คนเราออกแล้ว
จนตายอ่ะ
ตัวนี้ว่าจะอย่างวะต้องหาวะ
นิ่งกักอ่ะ
ตัวนี้นะ
แม่งแมงหน้านี่โคตรร้าย
บอกแล้วอย่ากินเสีย
หลายทุ่งนาเราบ้า
คือจังมันหิวอีหลีเด้
อืม
จนกลืนละ โอ้ยดีคักหลาย
หมอมันต้องมันต้องงอสิพอมัน
โอ้ หยิบเลยแม่งเลย
ก็มันอยู่นำไฟ
ปลาดุก
โอ้ปลาคออย่างกูโขดข้างเลย
ตายตัวนี้
นางปากก็ตบหวาน
หึเถอะ
โอเค
บอกออกเลยเฮ้ มึงตายแล้วเนี่ย
ดึงรถกระชากรถกี
บ่
กีบอกสงสาร
กูจะจับไว้มึงเป็นคนดึงเอา
โอ้ขาสัตว์
ไปสงสารมันที มันตายแล้วล่ะ
เขาเป็นคนมาเฮ็ดบาปใช่มัน
อยู่ไสวะ
นี่แม่จับบัง
ฮะ
เนี่ยจับบัง
มึงเบิ่งมันกินแบบ
ตะขอเฉย
แต่ขออยู่เนี่ยเนี่ยจับบังเนี่ย
ปลาคอมันกินลึกอยู่หรอไหม
จับจับบังนี้
มันสวบเลยปลาคอ
แม่มันก็ตาย
จับบังนี้นี่เบิ่งนี่เนี่ย
ผู้ใดเอาไปกิน
แม่มันก็ตายแล้ว
ดึงให้ดิ
ผู้ใดสิเอาไปกิน
เออ
เอาดึง เอา
เออ
ดึง
โอ้โห
ตาย
ปลาคอมันกินลึกอยู่หรอ
ตาย
ลึกแข้ง
ยังไงยังไง
ปากคาคอ
ขาดขาดคอขาด
คอขาด
<laughs> มี
โอ้มึงเจอปลาคอจริงมึงเห็นไหม
นี่แหละที่กูว่าอยากพูดบัน
ไม่เห็นหอดเบ็ดอ่ะเฮีย
เบ็ดยุ่งเนาะ
ปลาคอมันสวบลึกอยู่หรอไหม
จังไดล่ะบัดนี้โรเบิร์ต
น้องมา
งามวะ
ตายแล้วตัวแล้ว
ตายตัวใส่ปลาคอ
โอ้ตาย
ตายสุดโต
มันตายอยู่แล้วมันตายมันบดบดเบ็ดก็ตายอยู่แล้วแหละธรรมดา
อืม
ประสบการณ์ดีๆ
ไกลๆเนี้ยกล้อง
ที่หลังกะยะหาว
อืมเป็นปลาคอน้อยเสือกอยากกินขี้กระเดียน
มันสิโตส่ำแขน
อือหือนี่เดี๋ยวกูเห็นกูเห็นดวงเบ็ดแล้ว
มันมันลากไปลงไปนั่นเถอะ
เออไม่ยังหลอดเลย
กล้องคมชัดมาก
เออกีแล้ว
แบตสิเบิดแล้ว
อย่างปากคนนึงวะ
เนี่ยมึงเห็นเดี๋ยวอย่าจับบางนี่ดวงเบ็ดมันอยู่บางนี่
อืมเบ็ดไปอยู่ไม่อยู่อ่ามันสิเกาะมือ ปากมันมีเขียวผมเลย
ยายาไว้เออบางนั้นได้
เฮ้ยมีการอยู่ดีนะ เดี๋ยวไปตอนเสร็จ มึงทายแค่ตอนกินปลาเดี๋ยวค่อยมา
ทายทายสิ
เอาละ โอ้
ถ้ารอบหน้าเขาต้องหาปลาไหล
มึงคิดจังไดมันแบบปลาคอตัวนี้
สับเลย
มันกินหอดผีเนาะ
เออสำหรับนี่
เป็นกูกูต้องสับเลย
สับคอได้ปะ
ไม่
โอ้ย อดทอนหัวเลยเลย
มึงเบิ่งเด็กอยู่นี่ ดวงเบ็ดอยู่พี่
ปลาคอมันกินมันกินสวบไปหรอปลาคอ
หักใหม่ได้ปะ
โอ้เบ็ดเบ็ดกันอยู่กันอีกทีเดียวบ่ปวดแรก
มันจะโดนมึงว่าขนาดตัวเดียวอ่ะ
ไม่มันตั้งปวดแรกไงมันจะพันกันนี่ชวนไปแก่ไปละแก่มันแก่
มึงมึง
ไงนี่
เฮ้ย อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
วะ
อุ้ย
ปลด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 กัน
เฮ้ย
มาดิ
ที่เดียวอยู่
เออหอยเชอรี่ป่ะ
ไม่อยากว่ะไม่นั่นแหละ ไม่นั่นแหละไม่อยาก
เอาไปเลย
ไปเสียบหน้าหลังเลย
นี่อยู่
ไงบอกเขาไง
คนยังพอ
ซ้ำนิ้วก้อยนี่
ปลาเข็งปลาเข็งไงวะ
อุ้ย
เออบักอาดสี่ตัวแล้วสัว
หมานไว้หมานนะ
เออเท่านี้มันว่ะตรง แถวถุงนะ
เอ็มเฮ้ย
ไป
ของโป
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวใหญ่เลย
โอ้ย
ปลาคอไงวะ
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยกบกบ
เฮีย
กบติ
มาหลายอย่างเนี่ย
ไอ้เชี่ย
ตัวอย่างวะ
ปลาเข็ง
โอ้
ฮะ
ยปลาอยู่แก้ว
โอ้
แม่งคุณหลอกดาวอ่ะ
โอ้
มันมีอ่ะเห็นละเฮ้ยเลยฟังนั้นฟังนั้นฟังนั้นอยู่สั่ง
เอาที่เนี่ยไปกูไปออก
ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้าผิดพลาดประการใดขอกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย